ผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราลุย langrisser นะครับ ก็คลิปนี้ แอดก็ยังคงพาผู้ชมกับเพื่อนๆอยู่ที่เรื่องราวของเซลกาดิสนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเรา พาเจ้าเซลกาดิสเนี่ยลุยจนกระทั่ง ผ่านมาถึงด่านที่ 3 ในประตูแห่งโชคชะตาแล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมฮะด่าน 1 ด่าน 2โดนซุ่มทำร้ายระหว่างการเดินทางนะครับหายนะของไร้เดียงสาเนี่ย แล้วก็มาถึงด่านที่ 3 ต่อไปคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมเพื่อนๆนะครับมาดูว่าเซลกาดิสจะลุยด่านที่ 4 ได้หรือไม่ นะด่านที่ 4 นี้เป็นการถูกดักโจมตีระหว่างทางซากบนทะเลทราย ลุยเลยครับ เซลกาดิสจะผ่านได้ไหม เซลกาดิสกับผองเพื่อนนะครับ ตอนนี้ผองเพื่อนมาช่วยนี่มี4คนเลยนะครับ เพื่อนมาช่วย 4 คน โอเค ลุยเลย ไม่ต้องฟังเสียงเซลกาดิส แต่เซลกาดิสเนี่ยอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยเราเจอว่าเซลกาดิสเนี่ยใช้ skill แยกร่าง ถ้า skill นี้ใช้ได้มันเป็นมี skill ที่มีอยู่จริงไงสามารถจะใช้ได้ ในการเดินเกมของเรานะครับโอ้โหจะแจ๋วมากเลย เซลกาดิสแยกร่าง
甘く見ないでほしいものだな。
เอาละครับ ตอนนี้ทีมของเรานี่แยกออกเป็น2กลุ่มแล้วเนาะ กลุ่มหนึ่งลงล่าง กลุ่มหนึ่งขึ้นบนอ๋อจะมี ฮีโร่แล้วมีแม่ทัพเราที่อยู่ตรงกลางคนหนึ่งอะ อยู่ตรงช่วงกลางคนหนึ่งคนที่ลงล่างนี่คือเลดินนะครับเลดินนี่ลงล่าง ตรงกลางก็จะเป็นเอ็นวินนะครับเอ็นวิน นะส่วนข้างบนก็จะมีขึ้นไปอยู่คนหนึ่ง ใครขึ้นข้างบน อ้าวเซลกาดิสกับวีรัตขึ้นบนนะครับ แต่ว่า ข้าศึกเนี่ยมีอยู่หน่วยเดียวเอง ขึ้นไปสัก2คนเลย เอาละวีรัตจัดการแล้วม้วนเดียว
甘く見ないでほしいもの。
นะม้วนเสือเลยครับม้วนเสือเลย นะ ตรงกลางก็จะเป็นเบตตี้นะ เบตตี้ตอนนี้เอ็นกับเอ็นวินนะครับ เบตตี้กับเอ็นวิน เอ็นวินนี่เป็นแม่ทัพหอกนะครับ คือจริงๆแล้วเอ็นวินเนี่ยมันเป็นแม่ทัพดาบก็ได้ หอกก็ได้นะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นทหารนกหรือทหารม้าได้อีกอย่างนะจำไม่ได้แล้วครับโอเคครับผ่านแล้วครับ นี่คือการซุ่มโจมตีระหว่างทางเซลกาดิสผ่านไปได้ ฮะโอเคครับไปดูครับด่านต่อไป รับรางวัลก่อน60เพชรลุ้งเลยโอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ด่านสุดท้ายครับเป็นความจริงของความปั่นป่วนเอาละเซลล์นี้จะผ่านได้ไหมด่านสุดท้าย นะฮะถ้าผ่านได้ก็จะได้อีก5การ์ดความทรงจำ เอาละครับทีมนี้ดีแล้วนะครับทีมนี้ดีแล้ว พลังสุดยอดแล้วแต่ว่ามีม้าไม่ต้องเอาม้ามาช่วยไหมเนี่ย ต้องเอาม้ามาช่วยไหม มีม้าตัวหนึ่งของเรามีหอกไปรับคือเอ็นวินโอเค ลุยเลย มั่นใจนะครับว่า ทีมของเซลกดิสนี่พลังเพียงพอ เฮ้ย รอบนี้เซลกดิส แยกร่างเปล่าเนี่ย
我が意に従え。
แวบๆ เฮ้ยใช่เปล่าเนี่ยใช่แยกร่างเปล่าเนี่ยไม่ใช่อ่ะ
勝負をつける時が来たな。
ตัวละครอะไรมาช่วยตัวหนึ่งเนี่ย ทีมไหนเอ่ย เฮ้ยยังไม่เห็นออกไปลุยสักทีวีรัต ไป
ここまでだ。
อ๋อ ทาทาเลีย
ここまでだ。
ทาทาเลียเองไม่ใช่เซลกดิสนะครับ ใช่ไหมอ่ะ ยังไม่ทาทาเลียยังไม่เห็นออกลงโจมตีนะเดี๋ยวรอดู ทาทาเลียโจมตีใช่ป่ะเนี่ย เอาละครับเอาละครับทับนกไปเจอกับเบ็ตตี้นะครับ โอเคม้วนเดียวจอดนะครับจอด เดี๋ยวดูถ้าตัวละครตัวนี้ใช่ทากาเลียไหม ผมขาวๆเนี่ย แต่ไม่ใช่วีรัตนะครับผมขาวๆอยู่ข้างล่างเนี่ย เอาละครับ เซลกาดิสลุยม้วนเดียวจบเหมือนกัน เอาละครับเอาละครับ เอวินขึ้นมาข้างบนอ๋อไม่ใช่ เลดินนะครับเลดิน อันนี้เอ็นวินนะครับ เรียบร้อย ม้วนเดียวหมดไหม ตัวนี้คือตัวอะไรเอ้า เบ็ตตี้มาช่วยกาดไว้อีก แหมเราอยากจะดูฝีมือของเจ้าทาทาเลียสักหน่อยเลยไม่ทันได้ดูเลย ทาทาเลียไม่ได้แสดงฝีมือเลย อันนี้คือเซลกดิสใช้พลังเวทนะครับ เพราะเซลกดิส ใน ID เนี้ยแอดเลือกให้เขาเป็นนักเวท นะเป็นนักเวท เป็นเอลแม็กนะครับ โอเคผ่านแล้วครับ สบายมากเลยชิวๆเลย นะฮะผ่านเรียบร้อยได้20เพชรลุงนะครับเร็วและรุนแรงแล้วก็ได้การ์ดทอง langrisser อีก2ใบ นะฮะผ่านด่านครั้งแรกได้อีก5การ์ดความทรงจำเอาแล้วครับ เสียวกดิได้15การ์ดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวต่อไปในแต่ละวันก็จะมา เก็บ เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยจะมากวาดล้างนะครับ มากวาดล้าง3ด่านเนี่ยกวาดล้างด่านนี้ก็ได้1ใบนะครับการ์ดความทรงจำกวาดล้างด่านนี้ได้อีก1ใบแล้วก็กวาดล้างด่านล่างนี้ได้อีก1ใบเพราะในแต่ละวันเนี่ยก็จะได้3จะได้การ์ดความทรงจำ3ใบ3ใบ3ใบก็จะทำให้เซลกดิสเนี่ยขึ้นไปเป็น4ดาว5ดาวได้เร็วนะครับ ก็โอเคครับนี่คือเรื่องราวของเซลกดิสกับประตูแห่งโชคชะตาแปลว่าผ่านได้หมดนะครับเปิดประตูแห่งโชคชะตาได้ครบ ก็ยังเหลือที่คาอยู่ก็คือพลังคู่หู ก็เดี๋ยวแอดจะไป เปิดด่านพลังคู่หูหลังไมค์นะครับหลังไมค์เพราะมันต้องใช้เวลา ต่อสู้ในลานประลอง5ครั้งก็โอเคครับสำหรับ เซลกดิสใน เรื่องราวของ การพัฒนาเซลกดิสตั้งแต่เซลกดิสเนี่ย เลเวล ยังไม่1อ่ะเลเวล1อ่ะเลเวล1ก็ได้ยังแบเบาะนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้เลกดิส เซลกดิสนะครับมีพลังถึง 4,089 นะครับแล้วก็ เปิดด่านพลังคู่หูไปได้เยอะพอสมควรนะฮะ ก็ โอเคครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับคนละ1 sub นะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ